อ่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะก็ผ่านพ้นงานแต่ง
ร่วมงานเนาะอ่ะเป็นไงบ้างหลังจากจัดงาน
พูดถึงงานแต่งเลยใช่ไหม
งานแต่งเลยงานแต่งเลย
ไม่ถามงานให้เขาเลย
เรา <laughs> นั่นดิ งานแต่งเลยชื่นใจครับเอ่อตอนแรกก็ก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมแต่พอมันผ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกคน
เออ เออ
happy
เออ
ทั้งตัวเราเองทั้งน้องคิมเองแล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคำชมว่าแบบเฮ้ยจัดงานน่ารักจังเลย แล้วก็งานแล้วก็สนุกมาก
เออ อืม
อะไรแบบเนี้ยคลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลย
คือวางแผนไว้ว่าพอจบงานปุ๊บวันนี้ก็คือพี่หมากก็รับงานเลย
รับงานเลยก็ได้พักหนึ่งวัน
อ่า
เมื่อวานก็หายไปหนึ่งวันครับผม
เออเออตอนนี้ก็คือชาร์จแบตเต็มที่
เต็มที่เต็มที่ครับ
เออ
แล้วงานแต่ง
เราทราบไหมครับว่า เราทราบไหมครับ
พร้อมไปกี่ชุดคะ
โอ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นับ
ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้
มันมีจังหวัดภาพตัดมาแล้วด้วยเหรอ
ภาพตัดก็มี
เออ
สนุกเกินไป
after party นี่เขาคนเขาอยากให้เราไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะ
โอ้เหรอ
เออมันยังไงบ้างพี่หมาก
อย่าเลย
มันดึกเกินใช่ไหม
ไม่มันก็สนุกดีเราก็อยากอยากไลฟ์แหละแต่เราก็ต้อง save ไงเนาะเราก็ต้อง save มันก็ออกสื่อไม่ได้
อ่า เออ
นะ พอเต็มแล้วมันสนุกมากๆจริง ๆ แล้วก็ ถามใครก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเป็น feel ที่แบบอบอุ่นมากๆ เพราะว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนที่รู้จักกันจริง
เออ
ๆ เป็นแบบผู้ใหญ่ในช่องเป็นเป็นลูกค้าที่เราเคยเจอเคยผ่านหน้าผ่านตากันหมดเลยอะไรแบบเนี้ย
เออ อืม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆ
ฮะ วันนั้นใครมีสติสุดท้ายระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ผมว่าผมน่าจะมีเยอะกว่า <laughs> เจ้าสาวนี่น่าจะมึนเพราะว่าโยกแรง
เออ
โยกแรงมาก
ทำเพื่อน
เขาบอกว่าบ่าวสาวคือสุดมาก
สุดนะฮะ
สุดเกินแขก
สนุกสนุกเราก็อยากจะนั่นแหละครับมันพิเป็นพิธีฉลองอะเนาะ
อืม
เราก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็เอ่อพอเสร็จงานก็อย่างที่บอกไปเราก็สบายตัวแล้วตอนนี้ไม่มีละหมากคิมแต่งงานเสร็จแล้วนะ
หมดแล้วไม่ไม่ไม่มีอีกแล้วแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เออทำไมแสดงว่าคนคอมเมนต์เยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จอย่างนี้หรอพี่หมาก
เมื่อไหร่จะเสร็จก็มีเห็นผมว่าเห็นมีแฮชแท็กอะไรน้องเล่าให้ฟังว่ามีแฮชแท็กว่าเมื่อไหร่หมากคิมจะแต่งงานเสร็จ
เออ
เสร็จแล้วครับ หมดแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วค่ากายภาพอะไรของเพื่อนๆเห็นบอกมีเพื่อนๆเจ้าสาวบางส่วนเริ่มแบบปวดไหล่ปวดหลังเกิดอะไรขึ้น
มีความสุขมีความสุข สภาพไม่ต่างกันเลย
เอาเหรอ
<laughs> ตื่นมาคือแบบปวดไปทั้งร่างเลยครับ
เออ
น้องก็แบบตอนนี้เดินกระเพกเลยเพราะว่าเต้นเยอะไป
เอาเหรอเออ
ยยืนบนส้นสูงนานไง
เออ
เออนั่นนั่นแหละ ตอนนี้นวดอยู่
อ่า
เอาเหรอ จริงๆทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดเลยมาว่ามันทุกอย่างมันสุดมันคือฉลองจริงมัน
ใช่เลยครับ ใช่เลยแล้วก็สนุกสนุกดีดีกว่าที่คิดอีกอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าบางคนเออเขาเรียกว่าอะไร
เออ
จะให้เกียรติอยู่ร่วม after party ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแบบโอ้สนุกมากๆจริงๆ
เออ
ด้วยความที่เราเป็นเจ้าบ่าวสาวเป็นเจ้าของงานเราคิดว่าควรจะมอบรางวัลให้ใครที่รู้สึกว่าสุดได้
เออแล้ว
อืม
เต็มที่
โอ้โห มอบให้ใครอ่ะ ผมมอบให้ให้ทีมจัดงานครับ ผมมอบให้
เออ
ให้เครดิตและให้ Chic Planner ให้พี่ก้องปิยะ
อืมอืม
ให้ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเอ่อที่มา support บูธอาหารอะไรแบบนี้โหเต็มไปหมดเลยต้องขอบคุณมาก
อ่ะแล้วอ่ะแล้วใน part ของแขกเราเราจะให้ใคร
ๆใน part ของแขกเหรอ
แค่ ให้ให้หนึ่งคนละอันก็ได้อ่ะเพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวหนึ่ง
ชายหนึ่งอ่ะชายหนึ่ง ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ยังไงนะ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเป็นเพื่อนเพื่อน
ยังไงนะ
ให้ให้ให้ที่สุด
เพื่อนเราอะ ที่สุด
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
นอกจากบ่าวสาวสุดแล้วอ่ะ ผู้ร่วมงานคนไหนที่รู้สึกว่าโอ้โห
สุดเรื่องอะไร
ความ
ถึงเรื่องความ
สุดที่เหมือนเจ้าบ่าวสาวอ่ะ
สนุกสนาน เออ
โอ้สนุกกันหมดเลยอ่ะสนุกหมดเลยยกให้ใครไม่ได้เลยครับสนุกกันจริงๆแล้วอีกอย่างก็จำไม่ได้ด้วย
น้องหมากเอ่อที่พี่แอน
พี่แอน
หนึ่งล้านบาทซองเออยังไง
หนึ่งล้านบาทใส่ซองซองใสด้วย
อ๋อยังยังไม่ได้เปิดดูซองครับ
พี่พี่แอนให้เป็นซองใสไหมคะหรือว่าเป็นซองปกติ
เป็นซองปกติซองปกติ
ได้ได้มีวัดไหมว่ามันลักษณะเป็น
หนา
โอ้ยไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเขาเองว่าให้อะไรมา
เช็คหรือว่าเป็นเป็นธนบัตร ยังไม่ดู คาดหวังไหมว่าพี่แอนเขาเอ่ยปากเองว่าให้ล้านหนึ่ง
โอ้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับแค่มาผมก็ชื่นใจมากๆแล้วทุกคนเออเออจริงๆครับ
เออ แล้ว
เพราะเขาบอกว่าจะเอารูปนี้ติดฝาบ้านด้วย
เหรอ <laughs> เป็นรูปแห่งความภูมิใจ
เออ
<laughs> ชื่นใจ นั่นแหละครับก็เขาพี่แอนก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราสองคนครับ
เออ
เนาะอืมใช่ใช่
อ่ะก็หลังจากนี้ก็พักผ่อนหรือรับงานอีกวันไหนคะ
อืม หลังจากนี้นี่ครับก็รับงานแล้วครับก็ทำงานเต็มที่สดใสแล้วกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมร่างกายพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ฮันนีมูนล่ะพี่หมาก
ฮันนีมูนก็ plan ไว้แล้ว plan ไว้แล้วปีหน้าครับ
เป็นที่ไหนฮะต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศใช่
ประเทศอะไรบอกได้ยัง
ก็ได้นะนิวซีแลนด์แล้วก็เอ่อฝรั่งเศสที่บอกไป
อ่า อ๋อ
ใช่นะใช่ใช่
แต่ว่าจะมีช่วงเรา
จริงเรารับงานได้แล้วก็เราจะจัดการปฏิทินของเราให้เรียบร้อยครับผมเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออีเวนต์หรือว่างานต่างๆแล้วก็ละครด้วย
อ่า อ่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็ไปเขย่าแขนพี่ดิวแล้วพี่ดิวขอละครสองสองเรื่องสองเรื่อง
เออ
ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนเหรอ
<laughs> ไม่คือหายไปนานกลัวลืม
เออ
อยากเล่นละครคิดถึงคิดถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยเออเราหยุดไปนาน
เออ
อ่าแต่ก็แต่ก็ยังมีผลงานที่เก็บไว้อยู่ที่ถ่ายเสร็จแล้วก็คือจนกว่าจะได้รักกันนั่นเอง
เออ อ่ามีการไปบีบแขนผู้จัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ อยากได้ละครแล้ว
หรอเราขู่เข็นผู้จัดได้เลยเหรอ
เปล่าขอไปเป็นขอไปขอไปขอร้องครับเออ
อ๋อ เออเออเออ
อามาค่ะอย่างหลายๆคนก็จับตามองที่น้องมิ้นท์ชลิดาไปร่วมแสดงความยินดี
เออ
ครับ
ด้วยหลายๆคนก็ดีใจที่ได้เห็นภาพ
เห็น moment นี้
ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเออเราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็เออเราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็
อืม
เราโตโตกันมากมากแล้วทุกอย่างเราเราทิ้งไว้ข้างหลัง
อืม
เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอ
มากดีใจไหมกับภาพที่หลายคนรู้สึกว่าได้เห็นแบบว่ายิ้มไปกับเราด้วยเขาก็มาแสดงความยินดีกันอย่างทั่วหน้า
ดีใจดีใจดีใจเราก็เราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ
อ่า
มันมันมันหายอ่ะแล้วก็เราจริงๆมันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมัน
อ่า
อีกแล้วอีกต่อไปนะครับเรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่า
เป็นภาพชื่นมื่นเนาะ
เอ
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับผมก็ดีใจที่ที่ที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะอืม
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่หมาก
อืม ขอบคุณครับ
Insert อ่ะ
ไม่ได้ถามอะไรกับอันนี้เลยเหรอ
อ่ะยังไงบ้างเออยังไงเขาบอกว่าเขาบอกว่าชุดคุณนี่คือแบบคอลเลกชันใหม่ยังไง
ไอเราก็ คอลเลกชัน winter นะครับ
เออ
เขาเปิด flagship store ใหม่นะครับที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อ่า
เป็นคอนเซปต์ใหม่ปกติจะเห็นโปโล
นี่
Ralph Lauren เป็นสีเอ่อน้ำเงินถูกไหมแต่อันนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่เป็นสี
เออ
English Green ครับผมก็นั่นแหละเขาเปิดที่นี่นะครับเป็นสีใหม่นะครับ
อ๋อ สีใหม่เลย
เป็นคอนเซปต์ใหม่นั่นเอง
เออ
ต้อนรับหน้าหนาวไทย
ต้อนรับหน้าหนาวใช่
เหมาะมากๆ
ใครจะหนาว จากใส่ไปเมืองนอกก็ได้
เออ
เกาหลีหนาวแล้ว
ซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะใกล้ปีใหม่
ใช่ใช่ครับ ใส่ไปเที่ยวไงตอนปีใหม่ใครไปเที่ยวที่ไหนก็อ่ะหยิบติดตัวสองตัวนะครับผม
เออ อ่า
ขอบคุณครับพี่ครับ
ความความ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปิดจ็อบอ่ะกล้องนี้พี่หมากกล้องนี้หนึ่งสองกล้องนี้นะหนึ่งสอง
โอเคโอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เออหนักมาก หนักมากแขน เออ
พี่หมากนะคะพี่หมากหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เออแล้วยังไงเขาบอกว่าเป็นไหมนำเข้าด้วย
มาเดี๋ยวกล้องนี้ต่อนะจ๊ะ มากล้องนี้จ้ะโอเค
แขน
ก็หมดตัวแล้วไง
เข้ามาแล้วอ่ะ อ่า
ครับ
อ่ะพี่หมากกล้องกล้องพี่แจ็คพี่ตีหน่อยอ่าอุ้ยหล่อเธอเออ
อ่ะพี่มาเขา แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเหมือนยังนอนไม่พอเลยอ่ะ
ตาลอยเหรอ
ตาเหมือนแบบว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ตาลอย
แสบแสบตา
ไอ้รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
เออ ตามมันกำกำนะตากำกำ
แสบตาแสบตา
เออ
ครับ
เออ
ขอกล้องนี้นะคะพี่หมากครับหล่อมาก
ครับ โดนดึงแล้ว
เออ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอออ่ะแล้วยังไงอุ้ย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 